สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผม ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตร หรือที่เพจบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม วันนี้ผมพามาชมตัวเอื้องแปรงสีฟันเผือกนะครับผม เอื้องแปรงสีฟันเผือกนะกำลังออกดอกเลย หรือแปรงสีฟันปาปัว นะครับ แปรงสีฟันปาปัวนิวกินีนะ กำลังออกดอกเลยแบบนี้ก็ใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมหนึ่งกระเช้าแบบนี้เลยนะ ผมขายที่กระถางละ 2,000 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ใครที่สนใจนะครับผม โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 หรือ 0934577611 นะครับ เป็นไม้ป่ามาพักเลี้ยงนะ ตรงนี้โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0934577611 นะครับ เป็นกอที่สมบูรณ์นะ ไปแบบนี้เลย ไปแบบกระถางแบบรากสามขา ไอ้ลวดสามขาแบบนี้เลย นะครับ แปรงสีฟันเผือกนะครับผมหรือแปรงสีฟันปาปัวนิวกินีนะครับผม กระถางใหญ่แบบนี้เลยเป็นงานหายากครับผมยอดเยอะ นะส่วนมากเราจะเจอแต่แปรงสีฟันสีชมพูแบบนี้ เราจะเจอตั้งแต่แบบนี้สีชมพูแบบนี้นะครับผม แต่ตรงนี้เรามาเป็นตัวแปรงสีฟันเผือก งานกอใหญ่แบบนี้เลย 2,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ปลูกไว้นานแล้วครับผมรากเดินแล้วนะ ท่านใดสนใจโทรมาได้เลยมีกอเดียว นะครับผมที่ตัวใหญ่แบบนี้เดี๋ยวก้อนอื่นผมก็น่าจะมีอีกอยู่ มีกอเดียวนะใครสนใจโทรมาเลยสำหรับเอื้องแปรงสีฟันเผือกกอใหญ่แบบนี้ นะครับผมงานเผือกเป็นงานที่หายากครับ งานอะไรก็ช่างที่สีเผือกอาจจะหายากเนาะ สำหรับใครที่สะสมกล้วยไม้ป่านะ ทักมาโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0959418988 กระถางนี้ 2,000 ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ แอดไลน์มาเบอร์ที่ 0959418988 ได้เลยเช่นกันนะครับผมเรามีกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะ จะจำหน่ายให้ท่านและส่งให้ท่านถึงบ้าน นะครับ สำหรับเอื้องแปรงสีฟันเผือกกอนนี้ผมขายแค่ 2,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 ครับผม หรือ 0934577611 แอดไลน์มาเบอร์เดียวกันครับ แอดไลน์มาเบอร์เดียวกันเลย 0959418988 ครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่กดติดตามให้เราแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เรานะกราบขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ